สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะ กับดวงสุ่มแรนดอม มาดูกันว่าอีกระยะเวลาใกล้ๆนี้นะ อาทิตย์หนึ่ง2อาทิตย์ หรือว่าไม่เกิน10วันนะ จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ มาดูเลยค่ะ จากพลังงานไพ่นะ จะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นแน่นอนนะ ก่อนอื่นก็ใครที่รอคอยข่าวดีนะ จะมีข่าวดีในเรื่องของการเงิน การงานนะ ที่คุณรอคอย มันจะมีความสมหวังนะ มีเรื่องของการเงินเข้ามา มีโอกาสดีๆเข้ามาให้คุณได้ชื่นใจนะคะ เรื่องการงานก็จะมีข่าวดีเข้ามา แล้วก็ใครที่รอคอยเรื่องความรักนะ มันจะมีความรักที่ชัดเจนเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีการเดินทาง มีคนที่เข้ามาหาคุณ บางคนความคนรักที่อยู่ไกลกันก็อาจจะเดินทางมาหา บางคนอาจจะใช้ช่วงเวลาที่หยุดยาว หรือว่าอาจจะมีการลาพักร้อนลาป่วยอะไรเพิ่มมาสมทบให้เป็นใช้เวลาร่วมกันให้มากขึ้นนะ ช่วงนี้ใครที่ทำงานหนักหักโหมนะก็ให้ระวังสุขภาพร่างกายบ้าง อาจจะมีอุบัติเหตุให้เล็กๆน้อยๆให้เจ็บป่วยนะ แล้วก็ระวังสุขภาพบางคนอาจจะเป็นปวดหัวปวดท้องนะคะ ระบบเลือดไหลเวียนนะคะ ก็ให้ระมัดระวังหน่อย นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะ แล้วก็บางคนบอกว่าขอเน้นเรื่องความรักเยอะๆหน่อยค่ะ แม่หมอก็จัดให้นะคะ ก็จะมีคนเข้ามามอบความรู้สึกดีๆ อาจจะบางคนที่รอคอยแฟนที่อยู่ห่างไกลกันอาจจะได้ช่วงเวลานี้มาพบเจอกันนะ เขาก็จะมอบความรู้สึกความรักที่ให้กับคุณอาจจะมีการใช้เวลาร่วมกันได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะ ก็ไพ่มีความสุขขึ้นมานะ ใช้ช่วงเวลานี้ละกันเนาะ มีการเดินทางเกิดขึ้น ถ้าเขาไม่เดินทางมาหาคุณ ก็อาจจะเดินทางไปท่องเที่ยวด้วยกันนะคะ มีการวางแผนวางแปลนที่จะไปท่องเที่ยวกันอยู่แล้ว ส่วนในเรื่องของความรักที่มีปัญหา ก็จะมีการเคลียร์กันเกิดขึ้นนะ ส่วนใครที่จบไปแล้วมันก็จะมีการจบแบบว่าถ้ายังค้างคาใจมันก็จะเคลียร์จบให้จบสิ้นไปเลยนะ ส่วนใครที่ยังมีความรู้สึกว่า ยังรอการกลับมาหรือการเคลียร์การพูดคุยกัน ก็จะมีการกลับมาเคลียร์ในช่วงนี้ด้วยนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่า คนที่เข้ามาดูมาฟังคลิปนี้ คุณจะมีโชคใหญ่นะ จะได้การเงินบางคนอาจจะได้ของมีค่า อาจไม่แน่อาจจะมีคนที่เข้ามาหา ไม่ว่าจะเรื่องของการงานการเงินหรือความรัก คุณจะได้เงินด้วยนะ คุณจะได้โชคได้ลาภก้อนใหญ่ด้วยนะคะ ช่วงนี้ระยะเวลาช่วงนี้ คุณจะมีความรู้สึกมีความสุขร่าเริงนะร่าเริงแจ่มใสมากขึ้น อาจจะเพราะมีข่าวดีเข้ามานั่นเอง แล้วก็ใครที่เคยเศร้า เคยคิดมาก วิตกกังวล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใด ๆ ก็ตาม การเงิน การงาน ความรัก ไอ้หมอก็บอกไปแล้วเนาะ มันจะมีข่าวดีเข้ามา ส่วนเรื่องความรักที่มันจบ มันเหนื่อย มันหนักอะไรคาราคาซังอ่ะ มันจะมีการเคลียร์ให้มันเบ็ดเสร็จชัดเจนเกิดขึ้นให้มัน ถ้าจะจบก็จบเด็ดขาด ถ้าจะมีการเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ ๆ เข้ามาก็จะมีนะ แล้วก็มีการเดินทางชัดเจนเนาะ มันมีไพ่ที่ชัดเจนขึ้นมาก็เรื่องการเงินนะ มีข่าวดีเข้ามาที่มีเรื่องชัดเจนนะที่มันเด่นๆอ่ะ แล้วก็การเงิน การอยู่ร่วมกันกับไม่ว่าจะเป็นคู่รักหรือครอบครัว มันจะมีความสุขเกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะ การเงินเข้ามาแน่นอนค่ะ มีไพ่การเงินเข้ามา9เหรียญ10เหรียญเยอะแยะมากมายเลย อะไรที่คุณเหนื่อยหน่ายใจนะ อะไรที่คุณเคยเดินออกไปนะคะ มันจะทำคุณเดินออกไปแล้วมันจะทำให้คุณมีความสุขแล้วก็สบายใจเกิดขึ้น แน่นอนคุณได้เดินออกจากปัญหาให้มันจบสิ้นเคลียร์แน่นอนในช่วงเวลานี้นะ จะมีข่าวดีเข้ามาให้ชื่นอกชื่นใจแน่นอน จะเป็นช่วงเวลาดีๆ ที่คุณได้ใช้เวลาอยู่รวมกันกับครอบครัวนะ บางคนอาจจะได้ไปเจอครอบครัวกับฝั่งเพื่อนฝั่งแฟนหรือว่าได้อยู่รวมกัน พร้อมหน้าพร้อมตาหรือมีญาติญาติมาเที่ยวหาก็ได้นะคะ ในช่วงระยะเวลาที่บอกไปแล้ว จะมีการวนกลับความสุขที่คุณหายไปอะไรที่หายไปเกิดที่ผ่านมานะ มันจะกลับมาให้คุณได้มีความสุขใจอีกที บางทีอาจจะเจอญาติที่เจอคนเจอเพื่อนฝูงที่ไม่ได้เจอกัน ไม่ได้เห็นหน้า ไม่ได้พบกันมาสักระยะหนึ่งแล้ว ก็จะมีการพบกันนะ จะได้ใช้เวลาเจอกันอย่างมีความสุขอยู่ร่วมกันนะคะ บอกได้เลยว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆนะคะ โอ้ไพ่ The World ก็ขึ้นนะ ก็คือ มันจะเกิดสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะ เป็นสิ่งที่ไพ่ The World นี้เป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยนะ ก็บอกได้เลยว่าคุณจะมีความสุขกายสุขใจเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี แต่ที่แน่ๆก็คือคุณจะได้รับข่าวดีนะ ความชัดเจนในเรื่องของการงานการเงินแน่นอนนะ อาจจะมีคนเข้ามาส่งข่าวหรือมอบความรักแล้วก็มอบสิ่งมีค่าการเงินให้คุณได้ก็ได้นะ ก็เป็นไปได้นะช่วงนี้ ก็ขอให้ทุกคนที่เข้ามาฟังเข้ามาติดตาม ขอให้ประสบพบเจอสิ่งที่ดี อย่างที่พลังงานพี่ไพ่ได้ส่งไปนะ ใครชื่นชอบอยากเก็บพลังงานเป็นของตัวเอง ขอให้สมหวังกับพลังงานนี้นะคะ อธิษฐานแล้วก็เม้นรับไปเลยนะคะ ว่าขอให้เป็นพลังงานตัวเอง ขอรับพลังงานนี้ เม้นน้อมรับไปเลยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตาม เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ขอให้มีความสุขกันทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ